มา
นี่แหละเหตุผลที่ให้จับกับเที่ยงคืน
มา
พี่ชาติถือจนแขนแข็งแล้วเธอ
แปลก
ให้ไอ้ทองจับให้ไหม
โอน้อย โอน้อยออกแปลกประหลาดจับก่อน
เอออ่ะอ่ะ
เอามา
อ่ะ
โอน้อยออกแปลกประหลาดจับก่อนนะ
น้อย
โอน้อยขาวกระดำอย่างนี้นะ
เออ
โ
โอ้ย
โอ้ย
อ
ใครเขาจะกระใจมึงก็ได้โอ้ย
อะไรถ้าแปลกประหลาดสองคนเหรอ
น้อง
แบบกระดาษสองคนก็ปล่อยยิงฉุบกันไง
ไปฉุบกันไง
เออเอามากแล้วก็ลดน้อยลดน้อย
อ่ะ เออ
เอา
ไง
โอน้อยออก
น้อยออก
เอาจับฉัน
เอานี่เปล่า
เฮ้ยอีสองตัวนี้
เออก็สลับของกันไปเลยสิ
มึงก็ตั้ง มึงก็ตั้งไง
ไอ้แป้งจับก่อนคนแรกอีเหี้ยได้
เออเฮียไม่ใช่
อีนี่กลัว
อีเหี้ยของคนปะ
ไอ้บอยกลัวไอ้บอยกลัว ไอ้บอยกลัว
แพมเพิร์ด
แบบเบิร์ดแบบเบิร์ดแบบเบิร์ดแบบ
แพมเพิร์ด แพมเพิร์ดแพม
เฮ้ยถ้าได้ของ
เบิร์ด
แพมเพิร์ด
กันเองเอาเหรอ ฮะ
เอา
เอา
เอาสิ
เฮ้ยเธอของฉันดีนะ
แพมเพิร์ด
ว้า
แพมเพิร์ดแพมเพิร์ด
อีชี่
ชูชูชูเป็นสักขีพยานเป็นสักขีพยาน
ชูเร็วๆชู
กูขาดแล้วกูจะได้ของพี่เป๊ก
ได้ของเป็กกี้ค่ะ
เออมึง
ใช้คืนนี้เลยค่ะ
กำใดกำ
เ
กูว่า
สนอง
ป็นตัวแทนรับมอบให้เป็กกี้นะคะ
กูว่าถุงยาง
ถุงยางเหรอ
ขอบคุณครับ
อย่าเพิ่งเปิดนะอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดรอเปิด
เดี๋ยวค่อยเปิด
เรา
พร้อมกันต่อไปอีเป้งจับใช่ปะ
ไม่เปิดเลยดีกว่า
อ่ะต้องให้อีเป๊กสิ
อ๋อ
ทำไมไม่เปิดเลยอ่ะ
เราเปิดพร้อมกัน
เปิดเลยจะได้ดู react
เราเปิดพร้อมกัน
มากูเป็นตัวแทนจับให้อีเป็ก
ไม่ไม่ไม่
เราเปิดพร้อมกัน
มันจะไม่เห็น react ไง
อีเป็ก มากูเป็นตัวแทนจับให้อีเป็ก
เหรอ
เอามันจะไม่เห็น react นะ
เป็กกี้ เป็กกี้เดี๋ยวพายจะจับให้เป็กกี้นะขอให้เป็กกี้ได้ของพลอยนะ
เขาพลอย
ไม่ไลฟ์ไปเลยอ่ะไม่ไลฟ์ไปในเฟซไปเลยอ่ะ
ถึง
พลอย
อีเป็กได้ของกู
กูว่า
อีเป็กมึงได้ของกู
แพมเพิร์ด
บ้า พระพุทธรูป
อ่ะต่อไปก็เป็นกูจับใช่ไหม
เออ
ต่อไปเป็นกู
อันนี้
พระพุทธ
จับนะ
นะพูดอันนี้ของเป๊กของเป๊กเป็นพลอยเป็นคนจับเป็นตัวแทนเป๊กเนาะเขาได้ของพลอยเนาะหลักฐาน
รูป
นี่อันนี้ของกูอัน
มอบมอบมอบเร็ว
นี้ของพลอยนะมอบให้เป็ก
มอบให้เป๊กมาเดี๋ยว
เอามอบให้ตัวเองนั่นแหละ
ฉันมอบ
ไม่อันนี้ของเป็กกี้นะ อันนี้ของเป็กกี้เฮ้ยเดี๋ยวมันร่วงอะไรอย่าง
อุ้ย
กู
งี้
ศาลพระภูมิ
ขอเอาของตัว
อะไรลวง
เหรอ
เดี๋ยวมันร่วงอันนี้ของเป็กกี้นะ
มึงกูขอเอาของตัวเองก็
มาเราไปของกูเราไปกูจับ
ฐานพระอะไรเหรอจะล่วง
กูสบายใจแล้วแหละ
อีชาได้ของตัวเอง
ในของเธอ
ใช่กูเอาของตัวเอง
ทำไมเธอพูดอย่างนั้น
ไม่เอาของตัวเองไม่เอา
กูเอาไม่กูจับ
ทำไมอ่ะ
จั
ไม่
อีเหี้ย
บได้ของกูซะ
เดี๋ยว
กูได้ของพี่ก๊อต
เดี๋ยวไปดู
อีเหี้ย
เฮ้ย
ปั่นจิ้งหรีดเลยมึงปั่นจิ้งหรีดเลย
เอา
ก๊อตปั่นจิ้งหรีดเลยกู
ชาติ ทำไมมันพูดอย่างนั้นอ่ะ
ไม่เชื่อ กูไม่เชื่อเลยเหรอว่าพี่ก๊อตจะ
ชาติ
กูมีเซนส์ อีเหี้ยอะไรวะ
มึงรู้ไหม
อีเหี้ย
ถามพี่เป๊กดิ
เอา
ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ
อี
เดี๋ยว
ดู reaction อีเป้งเสียเส้นไปแล้วอ่ะ
มึงรู้ไหมว่าอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว
มึงรู้ไหมว่าอะไร
อีเหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งพูดอันนี้กูส่งไปในกลุ่มละ
มึงกูขอแก้ตัวอีกรอบนึง
อย่าเพิ่งส่ง อันนี้คือปลาร้า
ไม่ไม่ไม่พลอยพลอยอย่ามาตลก
ปลาร้า
พลอยอย่ามาตลก
ไม่ต้องส่งส่งอะไร
เอามอบสิ
นี่ ดูรูปก็พอ
เดี๋ยวอันนี้
เอาจะให้ดูทำไม
ส่งรูปให้ดูแล้ว
ไม่ต้องให้ดูดูทำไมไม่เซอร์ไพรส์
ไหนเอามาดู
เอามอบ
ดิ
ไม่ไม่ดูเลยแล้ว
ใบ
ปอปลาเหมือนประเหมือนกัน
เอาหม้อ
ประอะไรที่ดังที่สุดในประเทศ
ประยุทธ์อีเหี้ย
ประทัด
กูว่ากูได้ประยุทธ์แก้แค้น อีสัส
ด้วยรักและศรัทธา
พอดีเดี๋ยวที่บ้านขาดผมเช็ดเท้า ที่บ้านขาด
ใส่เด้อ เราจะไป
เหรอ
พอนี่เราจะไปงานที่ชลบุรีกัน
เดี๋ยวหนูใส่กลับด้าน
ไม่เอาอ่ะ
ดูเร็วเร็ว
อีเหี้ย
พลอยใส่มานะถ้าไม่ใส่ให้แป้งใส่นะให้แป้งมา
กูจะให้พี่ก๊อตปั่นจิ้งหรีด
ให้แป้งมารัก
กูจะให้พี่ก๊อตปั่นจิ้งหรีด
เดี๋ยว
ประเหมือนกันนะชาติประเหมือนกันนะ
feel เดียวกับหมอปลากูเลยน่ะ
เอาแต่
ไม่อันนี้มันเสื้อสอเสือ อันนี้มันเสื้อ
เอาแล้ว หักบีทีนี่นะ
ไม่ใช่เสื้อมัน เขาไม่ได้โชว์เสื้อเขาโชว์ประเหมือนกันป
นะอีเหี้ยกูโดนแล้วหมอปลาปีที่แล้วกู
ระ
ไม่ใช่หรอก น้ำปลาร้ามึงเชื่อเถอะปลาร้า
อีเหี้ยน้ำหนักก็ไม่ใช่เลย
ก็ปลาร้า
มันเหมาะกับเธอมาก
เอาจับ
อะไรวะ
เดี๋ยวบอกนางก่อนมันเหมาะกับพลอยมาก
เอาเดี๋ยวค่อยเกะเอา
อะไรวะ
โอ้ยเดี๋ยวค่อยแกะ
ก็บอกแล้ว มันใกล้ตัวเรา
เอาจับจับ
อะไรวะ
มันใกล้ตัวมัน
ปลาร้า
เหมาะมาก
ไอ้เหี้ย
พี่ก๊อตได้ของเราแน่เลย
โอ้ย
อะไรวะ
กูชังหน้ามันจังเลยนะมันเชิดหน้าใส่
พี่ก๊อตได้ของเราแน่เลยว่ะ
กูอยากให้พี่ก๊อตได้ของกูอ่ะจริงๆอะอยากให้แป้งได้ของกูดีกว่า
เฮ้ย
ได้ของใคร
ได้ของแป้ง
อ้า
เอามึงกับกูก็แลกกันเลยเหรอ
มันต้องมีอะไรแน่เลยล่ะ
แด่แด่แด
มันไม่เหมาะกับอีเป้งอ่ะ
่
ประทับใจ
มึงเปลี่ยนจับใหม่
ไม่ได้
ได้
อีดอกที่กูแม่งไม่ให้จับใหม่มึงไม่ต้องให้ใครได้จับใหม่เลย
ก็มันไม่เหมาะกับพี่ก๊อตน่ะ
ไม่ต้องเป็นดวงชาติมึงบอกว่าเป็นดวง
เดี๋ยว
มึงบอกว่าเป็นดวง
โอ้ย
มึงบอกว่าเป็นดวงอีเหี้ย
เอาแล้วของกูของอีเป้งต้อง
ไอ้
อี
จับไหม
นี่ไม่อยากให้หรือไอ้นี่ไม่อยาก
ชาได้ของกูอีกแล้ว
มึงก็สลับกันไปเลย
มามอบมาเร็ว
ไม่เอาจะจับ
เอางี้อีกค่ะเอาอีก
อยากได้ของตัวเอง
ไม่ได้
เอามึงจับมึงจะได้ของตัวเองไหมเอามึงจับ
ไม่ได้ ไม่ได้ อีดอกมึงสลับไปเลย
เป้งไม่ได้เขียนอะไรแบบนี้บ้างเหรอ
ได้ของตัวเองก็ไม่ลุ้นสิ
เป้ง
กูว่าอีชาได้ของอีเป้งชัวร์
ถ้ารอบนี้ได้เป็นปฏิทิน
เอาเอามึงจะ
หมอปลาย
เปิดอยู่ทำไม
โอ้ยเอ้ยมันดูอ่ะ
นะ นะ
ไม่เอาอยากได้ของตัวเอง
อย่าเรื่องมากหลายเอาไปเถอะ
กูไม่อยากได้ อะไรอ่ะ
เดี๋ยวของใคร
เฮ้ย
บีวีอีกเลย
ปีนี้คือเป็นแบบว่า
เอาส่งมอบ ถ่ายรูปส่งมอบของกู
เขากำหนดไว้แล้วจริง
ว้า
ไม่ได้ถ่ายรูปอะ
อันเนี้ยอยาก
ๆเออเฮ้ยถ่ายรูปขอไปเลย
อันเนี้ยอยากให้
ถ่ายรูปด้วย
พี่ก๊อตได้จริงๆเพราะว่ามันจึงจะเป็นคอนเซ็ปต์
เขากำหน ดมาแล้วชาติเอาไปเถอะ
อะไรเนี่ยของใคร เดี๋ยวอะไรนี่มึงยื่นมาอะไรเนี่ย
ฮะ
ก็ของเป้งไง ก็เป้งได้ไง
มารับแทนพี่เป้งไง
ก็ของฉันไง
เอา
ก็เธอแล้วเธอก็รับไปสิ
เอา
เอาอะไร
อะไร
อันนี้ของอีชา
อ๋อชาติน่ะส่งให้เป้
เอา เหมาแล้วว่า
ครึ่งลีครึ่งแบนอีดอก
ไม่ใช่ก็นึกว่าแต่ชาติเอาของเป้มาให้
ครึ่งแบน
กูก็งงแล้ว
มึง
อ่ะแกะเลย
ของอีเป็ก
แพมเพิร์ส
ให้มันไปแกะเองเนาะ
อืม
ต้องแกะ
แกะให้มันเลย
ถ้างั้นไม่เข้าโจทย์ต้องแปะจิ้งหรีด
เออ กูอยากรู้
มึงถ่ายยังมึงถ่ายให้มันดูยังว่ามันได้ของกูแล้วบอกมันว่า
ก็บอกว่าไลฟ์สดไปเลย
ถ่ายแล้วไง
ถ่ายแล้วยังบอกมันแล้วใช่ไหม
เออเขาอัดจนจบ
ก็บอกว่าไลฟ์สดไป
อัด
คลิปไปแล้ว
เลย
คลิปอัดคลิป
ขออนุญาตแกะ
ของกูแกะที่หลังเด้อกู
ก็แกะตามลำดับเลย แกะตามลำดับเลยแป้งเร็ว
อีเป้ง
ชาติ
อะไร
บอกมันแกะตามลำดับเลย
กูระแวงตรงนั้น
<laughs>
อี
อ้าวจะแกะอัดวิดีโอยัง
เร็วๆ อาจอยู่
กูจะให้พี่ก๊อฟปั่นจิ้งหรีดไม่รู้แหละ
กูว่า
จะแกะของ
กูไม่กูว่าอีเนี่ยมัน
ว่าได้เอาจริงๆนะได้ปั่นจิ้งหรีดทุกคน
ไม่ไม่ไม่ของ
ไม่
ไม่
ฉันตรง
ตรงทุก
นี่
ปอปลาเลยจ้ะ
คน
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ฉลาก
ไอ้แป้งก็ไม่รู้ไอ้แป้งก็ไม่รู้
ผู้โชคดีได้รับกล่องนี้ติดต่อรับของขวัญที่คุณเป๊กจ้า
เป็กกี้ อีเป็ก
พี่เป๊กจะให้อะไรแป้งอ่ะ
ชาติฉันว่าไม่ตรงว่ะ
ไอ้แป้งเขียนเองเหรอ
ไม่รู้
ไม่ลายมือพี่พลอย
กู
เดี๋ยวเอาทีเนี้ยของคนเนี้ยขอเป็นชอฉิงแล้วกันเนาะเพราะว่ามีเวลาเลือกเยอะคงจะตรง
เออ
บอก
โจทย์
อัดไว้
อืม
ชื่อจริง
ชัด
ชัดชัยพี่เป๊กจะซื้อฉิงมาให้ป่ะเนี่ย
แล้วก็ ไม่ได้เอามาจับในเวลาที่กำหนดนะคะมีปรับเป็นของขวัญมูลค่าไม่ต่ำกว่า
ทำไมไม่ไลน์ในเฟซบุ๊กอ่ะ
2,000 บาท
ฮะ
ไม่ได้เอาของขวัญมาจับในเวลาที่กำหนดมีค่าปรับเป็นของขวัญมูลค่า 2,000 บาท
กูขอ500มันไม่เอามาเต็มเลย
เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ฮะ เอาชาติเขาจะแกะอยู่แล้ว
เอาเฮ้ย เขาจะแก่อยู่แล้ว
ปวดเยี่ยว
ไม่ต้องมาเยี่ยว
กูคัดก่อนเด้อ
ไปเอากางเกงมาให้กูเลย ไปเอากางเกงมา
เดี๋ยว
เธอต้องแกะให้
พี่เป๊กสิ
พี่เป๊กสิ
เดี๋ยว
อุ้ยเอาไว้ที่หลังไป
ไม่เอาไม่เอาอยากดู
มัน
อยากดูของมึงอยากดู
มึงปั่นจิ้งหรีดเลย
ไม่ได้
อยากดู
ไม่กูอยากเห็นเป็นเพื่อนเอาไปยี่ห้ออะไร
คน คืออย่างนี้เราต้องให้เกียรติคนที่อยู่ ก่อน
no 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 no
แกะแต่แกะของคนที่อยู่ก่อน
เธอได้ของใคร
มันอยากเห็น
ของพี่กอด
มันอยากกิน
อันนี้ของใคร
อีชาอย่าเพิ่งไปเยี่ยว
ปลาร้า
อีสัตว์อะไรวะแม่งกูอยากให้แกปั่นจิ้งหรีดว่ะ
แม
ปลาร้า
่ มึงที่หมอปลามึงอ่ะ กูได้มาใช้ตอนวันเกือบจะสิ้นปีแล้ว
มึงเชื่อกูเถอะว่าปลาร้า
ฉีกไม่มีมารยาทเลยเนาะ
กระดาษถูกเนาะ
กระดาษถูก เอาอันนั้นมาสิ
อะไร
แกอ่ะ
ก็นั่นไงมีด
มันชาติจิ้มมันเออมีด
อะไรวะ
มีดมัน
ปลาร้า
นะกรีดนิดเดียวพอ
ไอ้เหี้ยปลาร้า กูจะให้
อ้าวปอปลาปะล่ะ
ถ้าปลาร้านะกู
ทำไมไม่ห่อปลาร้า
ตื่นเต้นน่ะ
จะให้
อันนี้ดีกว่าปลาร้าอีก
ฉันน่ะอยากห่อปลาร้าเลยถ้าปอปลาน่ะ
อีสัตว์
อะไร
อีประเสริฐมึงเล่นกูแล้วอี
ไม่อันนี้ก็ผิดเต้
พี่ตรงไหนอะ
สัตว์
พี่ตรงไหน
ก็น้ำยาล้างห้องน้ำมันคือนอหนู
เป็ด อีทาส
ไม่ใช่
มึงจัดการให้กูเลย
ใช่มันคือนอหน
มึงูจัดการให้กูเลย
น้องหนูบ้างอะไรอะไรนั่น
นอหนู
นอนอยู่ตรงไหน
นอหนู
อันน่ะ ไหนเป็ด
เขาเป็น
นอหนูเพราะว่ามันเป็นน้ำยาล้างห้องน้ำ
ชื่อสิ่งของใช่
มันเป็นเป็ด
ไปปั่นไปปั่นจิ้งหรีด
มันเป็นเป็ด
กูว่าแล้วพี่ก๊อตได้ปัดจิ้งหรีด
ไปปั่นจิ้งหรีด
เดี๋ยวมึงแกะกล่องสีทองก่อน
กู ไม่ได้อันนี้ก่อนสุดท้ายคนไม่อยู่ต้องก่อนสุดท้าย
ไป
เป้งเอาไงเอา
ไป คนต่อ
เดี๋ยว
ให้เป้งตัดสิน
ไป
เราจะขอรีวิวก่อนนะว่าตอนนี้เป็นเป็ดซึ่งเราเห็นสมควรมากว่าเหมาะสมเพราะว่า
โหวตโหวต
เดี๋ยว ทำไมถามว่าทำไมถึงเหมาะสมกับพลอยเพราะว่าพลอยจะไม่ล้างห้องน้ำเลยกูไม่ต้องไปล้างห้องน้ำให้พลอยแล้วต่อจากนี้ดีใจมาก
อีแม่งบอกกูสังหรณ์แล้วอีเป้งแม่งขำแบบ
กูว่า130อ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่299
ใช่เหรอ
นี่ระดับนี้แล้ว
เขามี
ระดับ
มึง
อะไร
เป็ดเลยนะ
ถ้าราคาไม่ถึงกูให้ปั่นจิ้งหรีดเลย
มึงไปดูเพจพิมพ์ริพาย
3,500 3,500เมื่อเอาบาร์โค้ดมา
เมื่อใบเสร็จ
เหมาะกับกูจริงๆ
3,500 มล
มันจะเป็น
จัง
เดี๋ยว
จังไร
อันนี้อยากให้เขาไปทำอะไร
นอนกอด
ล้างกี
อ๋อโอเคแป้ง
นอนกอด
หอม
นอนกอดเพราะว่า
แม่พอดีเลยเนาะบ้านใหม่เนาะ
อันนี้เดี๋ยวนะอันนี้บอกเลยถ้าไปลงคลิปก็คือ ผิดลักษณะเพราะว่า
คืออีเป้ง
ต้องเป็นประเสริฐต้องเป็นปอปลาปอปลา
อ้าวก็เป็ด
ก็ปิด
อันนี้คือ
ก็นั่นน่ะ
ไม่อันนี้
ไม้มันคือ
มันก็เขียนว่าเป็ด
มันน้ำยามันน้ำยาล้าง
สิ่งของมันคือน้ำยาล้าง ห้อง
ห้อง
เมือง
น้ำ
น้ำมันขึ้นต้นด้วยนอหนู
ถือว่าหายกันกับปีที่แล้วหมอปลากูเนาะ
ก็ออกปลาจิ้งหรีดสลับกันพอดี
<laughs>
ทำไมอ่ะเป้งก็มันเป็นเป็ดปะน่ะอ่านยังไงก็เป็ด
มัน ไม่ใช่มันคือสิ่งของชื่อ
อ่ะ
ก็มันก็เปลี่ยนแม่เป็ดกับลูกเป็ด
สิ่งของ
ถือว่าได้
ต่อไปชิ้นต่อไป
โอเค
เตรียมโจทย์ปีหน้าเลยอีดอก
พี่ก๊อตแกะยังไง
ของใคร ของฉันเหรอ
ใช่
โอ้ย
ไม่ทำลายพื้นผิวหน้า
ไม่เห็นตลกตรงไหน
เออ
ก็ดีอยู่ได้ใช้ประโยชน์มันแต่เป็นเพื่อนควรจะได้ใช้ผู้สงสารจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงรู้ได้ไง
อคติอีกแล้ว
มันอาจจะใช้เร็วๆนี้ก็ได้ ของไอ้แป้งอ่ะดีสุดบอกเลย
เดี๋ยวขอกึบก่อนเนาะ เฮ้ยไม่ชงเลยอ่ะ
พี่ก๊อต
น้ำแข็งหมด
ถ้าพี่ก๊อตเปิดแล้วพี่ก๊อตต้องว้าว
ก็น้ำแข็งหมด
เขาเพียวๆก็ได้มาเร็ว
ไม่เอา
เอาวันนี้เพี้ยวเนี่ยเอามึงไม่ต้องเก็บไว้กินบ้านหรอก
ไม่เอาไม่ใช่
อุ้ย
อุ้ย
ไม่ตกใจ
อยากกินส้มอีกอ่ะ
ปี6 ทุ่มเปล่า
พี่ก๊อตขอส้มอีกลูกหนึ่งดิ
ๆเดี๋ยวแกะอยู่
เขาแกะของขวัญอยู่โอ้ย
อืม
เขาถามว่ามึงไม่สำนึกยัง
ทำไม
เอาอะไรมาบ้าง
<laughs>
ไม่ขอเขาอีก
ฝากไว้บ้านแล้วสิสมมติอะ
มึงดูดิเขาให้เกียรติการขอของขวัญมากเลยเขาไม่
เอาอันนี้แพงเนาะแผ่นละ45 บาทอันนี้แผ่น5 บาท
อันนี้คือ45 บาท
ไม่25
ซื้อเพลงเถอะ
เดี๋ยวไอ้ 25 บาทนะทีหลังเอาใส่มาในกล่องแล้วกันเนาะ
ไม่อัพ
ที่นี่เริ่มตอแหลมาก
เริ่มเชื่อไม่ได้ตั้งแต่แรกแล้วแหละ
มีในเนี้ยมีใครเชื่อได้มั่งถามก่อน
แม่เป็ดป่ะ
ของกูละ
อัน
เป็ด
กันบอก
นั้นมันอ่านว่าอะไรอ่ะเป็ด
เหี้ยอะไร
ของกูละกันแต่กูไม่อยากให้อีเป้งได้แบบ
เอา
อีชาติ
เพราะมันไม่ได้ใช้น่ะ
ทำไมอ่ะ
กูว่าอีชาติเนี่ยน่าจะ
มึงได้ใช้พี่ก๊อตได้ใช้
เอาอีแหละกูได้ใช้อีแหละ
มึงได้ใช้
จริงได้ใช้จริงๆ
ปีที่แล้วกูก็ได้ใช้
เดี๋ยวกูก็ให้พี่กัดอยู่ดี
แล้วเธอได้อะไรปีที่แล้ว
ได้ของอีเป๊กขาตั้งกล้อง
อยู่ไหนอ่ะ
ฮะ
ขาตั้งกล้องอยู่ไหนอ่ะ
อันนี้ของใครของอีเป้งเหรอ
เป้ง
อันนี้ก็
อันนี้ไม่มีลุ้นเลยนะเนี่ย
บาลาจิน บาลาจิน
โอ้ยอะไรมันเนี่ย
เอามีดไหม
ไม่เอาไม่อยากได้แล้วโอ้ย
อุ้ย
แต่เขาห่อของหมกมาไหม
เหรอ
พี่
ถอฐานจะมีอะไร
เฮ้ยหาว่าไปเด้อพี่ก็ต้องชอบ
ฐานพระ เหรอ
อืม
เออ
ฐานตั้งหูเนี่ยดีกว่า
ฮะ
คนที่ได้รับจะต้องได้ใช้ประโยชน์อย่างท่องแท้
รอบ
ดีกว่าเป็ดอะกูบอกเลย
เดี๋ยว รอบก่อน
กูรู้แล้ว
อะไร
อะไรนะกู
ฐานวางไข่
รอบก่อนประโยคนี้ก็ลอยมานะรอบก่อนประโยคนี้ก็ลอยมานะ
กูว่าดีใจพวกมึง
เหรอ
ใครได้จะต้องได้ใช้อ่ะที่อะไรนะ
ใ
ที่
หมก
ช้เป็น
อะไร
บอก
ปี
ที่พระน่ะที่วางพระน่ะ
เห็นไหมล่ะกูใช้ได้12 เดือนใช้ได้นานกว่าใครเลย
เออ
กูว่านี้กูใช้ได้ ถึงปีไหมเนี่ยเธอ เข้าบ้าน
มัน
หลายเดือนอยู่
ถึง เพราะว่า
หลายเดือนอยู่เพราะมึงไม่เคยใช้เลย
เออ
มันเหมาะกับกูดีเนาะ
มึงไม่เทเลย
อีเหี้ยถ้าเป็นยี่ห้ออื่นกูก็คงไม่ได้อ่ะ
ดีแล้วเลย เวลากูไปบ้านมึงกูจะได้โอเคกูจะได้ไม่เหนื่อย
จะได้ไม่ต้องไปล้างเนาะ
โอ้ย
กูจะได้ไม่เหนื่อย ห่อมาอะไรเยอะแยะ
มึงติดมาทำไมนี่น่ะ น่าจะเป็นทองบัก
เอามีดแกะเลยเอามีดแกะดิ
มันไม่ลุ้นไงกล่องสุ่มพิมพ์พิพาย
เธอได้ของอีเป็กใช่ไหม
ใช่
กล่องสุ่มอีเป็ก
อุ้ย
อะไร
ฐานันดร
แปลว่าอะไรอ่ะ
ฐานข้อมูล
โอ้
เออ
แฟลชไดรฟ์ไอสัตว์เอ้ยคงจะห่อมาทำอะไรดีแท้เขาเลิกใช้แล้วที่ไมโครเขาไม่ใช้แล้ว
โคตรเหมาะกับพี่ก๊อตอ่ะแม้ของ
เขาไม่ใช้แล้วที่ไมโครเขาเลิกให้ใช้ แฟลชไดรฟ์แล้ว
ของมันเลือกคนชิบหายเลยว่ะไอ้เหี้ยปีเนี้ย
เออ
เป้ง
คือปังมากอ่ะของเลือกคนมากเลยมึงจริง
ว่าแต่เขาไม่ตรงนอนหนูน่ะ
เป้งกูขอเป็ดดีกว่ากูขอเป็ดดีกว่า
อันนี้ก็ไม่ตรง
มา พอไม่ต้องแกะเอามาคืนเอามาคืน
ขอดูก่อน
แต่ได้นะ
อุ้ย
เห็นไหม
ฐานยังไงอ่ะ
ประทับใจ ใส่ได้ไหม
ไม่ได้
กูว่าใส่ไม่ได้อีก
แล้วฐานยังไงทีนี้
โอ้เป้งเบอร์
ใส่ไม่ได้
L อ่ะ
อันนี้คือของ
ปกติใส่เบอร์ M อ่ะ
เดี๋ยว
ตัว
ยังคงความเปลี่ยนเดิมอยู่เหรอ
อะไร
หมอป่า
ไหนอ่ะไม่มีกุญแจรถเหรอ ไม่มีกุญแจรถเหรอลืมแล้วลืมอีก
เฉลยสิ
เฉลยทัปนัทตัวทีไงที
เออ
เชิ้ต
ดีแล้วอีดอกเขาไม่เอา
โอ้ย
ดีแล้วเขาไม่เอาใส่
ไม่ได้ระบุนี่ว่าเป็นชื่อภาษาไทยภาษาอังกฤษ
ฐานข้อมูลมา ก็ดีกับเป็ดปะ
เดี๋ยวแล้วมึงโวยวายเรื่องเป็ดทำไมเนี่ยกูงง
โอ้ มันก็ดีกับเป็ด
เออ
เพราะมึงเป็นแบบจิ้งหรีดกันถูกเหมือนกันเลย
เราไม่ออกไปดูพลุบ้างเหรอไม่มีตังค์ซื้อพลุมาจุด
พี่เขาจะใส่ได้ไหมเนี่ย
ฮะ
เอาไปเปลี่ยนได้ไหมเนี่ย
แม่
ทำไม
ทำไมจะใส่ไม่ได้ก็ไซส์
ไม่เอาสี
L
ออกสีฟ้า
อีชาแกะ
ยังสี่แล้วไม่เขาหน่อย
ฮะ
เป้งเสื้อตัวเท่าไหร่นะ
เฮ้ย ทำไมได้เขาดาววะ
โอ้โห
เป็นไรหรอก
แกะของขวัญข้ามปีเลยอ่ะ
ไหนอะพี่เป้งไม่เห็นแกะเลยอ๋อพี่
อุ้ยแม่
แม่สวัสดีคร
แม่
แม่สวัสดีค่ะเฮ้ยอีเป้เอาขนมให้แม่
ับ เอาขนมให้แม่
แม่ปีหน้าแม่ต้องมาจับของขวัญด้วยนะ
แม่หนูซื้อขนมมาฝากอร่อยมากกะละแม
แม่ซื้อขนมมาฝากครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
แม่บอกว่าน้อยแท้
สุขภาพแข็งแรงนะครับ
มากินข้าวบางกูต้องหมด
ไม่ต้องให้แม่มาจับฉลากด้วย
แม่บอกให้อยู่คู่กันไปตลอดชีวิต
แม่
อุ้ยดีใจอ่ะ
อีดอก
เฮ้ยไม่ออกไปดูคู่กับเขาเหรอ
ไม่สามารถหักเน็ตรายเดือนได้ เติมเงินก่อนหก
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
อะไรอีท่าแกะดี
เอาของกูไหม
ๆเร็วๆ
ทำไมอีชาไม่ได้ของกู ปีที่แล้วก็ได้ของกู
เหรอเห็นไหมล่ะเนื้อคู่กันอีดอก
อุ๊ย
อะไรอ่ะ
คอลลาเจน
เร็วๆอะไร ฮะ อีเป้ง
บาลาจิน
อีเหี้ย
วัวมัคคาราเนี่ยเลย
กูช่วย
ตุ๊กตา
อะไรอ่ะเอาแกะ
ยาอีกแล้ว
ยาอะไร
ยาหวาน
ยาหวานแล้วเกี่ยวอะไร บัณฑิตเหรอ
อะไร
บัณฑิตคืออะไร
บอใบไม้ไง
บา
บาลากุ
ยาบำรุงอีกแล้ว กินอะไรไม่ออกเนี่ยแบ็คเบลโบ
เบคโมเออดีอยู่อีชาติ
เดี๋ยวกูอ่านก่อนว่าบำรุงสมองเอ้ย อาเป้งอันนี้บอกกับเป้ง บำรุงสมองเราไม่เหมาะ อะไรอ่ะต้องกินยังไง
ไหนใส่เสื้อให้ดูหน่อยใส่ได้ไหม ฮะ
อีสองคนเนี้ย
แบล็กมอร์
เมืองเหมาะกับเป็นผัวเมียกันอีดอก อันนี้เขาเรียกว่ายาค่ะสินค้าคือยาค่ะ
แบ็กมอ
แบ็คมอคือยี่ห้อ
แบล็กมอร์
ใช่แต่
ค่ะ
วิตามินบีไง
มึงบอใบไม้อีสัตว์
ก็บอใบไม้
เดี๋ยว
วิตามินก็คือ
ปีหน้าไม่เอาแบบนี้เด้อ เอาอะไรก็ได้ที่ไม่ต้องมาโจทย์นะมันโจทย์ไม่แตกกันเลยอ่ะ
กูว่า
แล้ว บางทีก็คิดโจทย์เยอะแบบ
โจทย์อะไรเดียว
ฐานตัวทีโอ
แบ็คมอ
แบล็กมอร์ไง
เป้ง ของเรามีค่ามีประโยชน์มากที่สุดเลย
มันเป็ดกูเนี่ย
อันนี้คืออาหารเสริมเนี่ยโออ่าง
3,500 มลนะประมาณ
อ๋ออ่างใช่ปั่นจิ้งหรีด
ไปปั่นจิ้งหรีดบอกแล้วว่าปั่นจิ้งหรีดทุกคน
มึงปั่นจิ้งหรีดเลย
อะไรอ่ะ
ปั่นจิ้งไม่ทุกคนรอบนี้เราถูก
ถูก
ถูกเลย
เอาไอ้แป้งปั่นจิ้งหรีดเลย
อันนี้อะไรเนี่ย
ทีเชิ้ต
ทีเชิ้ตทัปนัท
เสื้อ
ไม่ใช
ชาติ
่
เออนั่นเสื้
พูดไหม ชาติ
ทีเชิ้ต
อยืด
พูดแบบไม่ต้องลำเอียง
อ๋อ เดี๋ยวเอามาให้ดูเอามานี่เอามานี่
ทีเชิ้ต
เดี๋ยวให้แป้งดู
เดี๋ยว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 
ว้าวว้าว
เอาจริงๆเดี๋ยวเอาให้แป้งดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดของอีชาติก่อนอีห่าว่าแต่คนอื่นมึงเปิดของอีชาติก่อน เร็วๆ
เนี่ยก็เขียนอยู่ว่าเสื้อยืดเปล่า
ไม่ปีหน้าต้องให้พ่อกับแม่มาจับด้วย
ภาษาอังกฤษว่าทีเชิ้ต
ทีเชิ้ตภาษาอังกฤษ
พี่ก้อยกระดาษเพลงกับระวังระวัง
ใส่ได้ไหมอ่ะ
เสียง พวกไอ้พลอยอ่ะชอบเอาของมาไม่ตรงคอนเซปต์แม่
ใส่ได้
หาว่าจะ
เออ
ฝากแม่ไว้ขายเลย
ผ่านมา
รอบหน้าเอาหมวดอะไรก็ได้เด้อ
หมดอะไรอีกอ่ะหมดอะไรมันก็เอามาดิ
ก็มันก็ไม่เกี่ยวอยู่แล้ว
ไม่รอบหน้าเอาเกมอื่นดีกว่า เอาอีเป้งเกะ
ภาชนะที่ห่อมาเอามากินเหล้า
อีเป้งเกะ
มากูจะอัดคลิปให้
เอาจับกล้องให้
อัดเอามึงอัดคลิปให้ตัว
อ่ะ
อันนี้ของใครวะ
อันนี้กล่องที่5เนาะอันนี้กล่องที่6ของอีเป๊ก แล้วทำไม อีเป๊กมันทำอ่ะ
ไหนใส่เสื้อให้ดูหน่อย
มันไม่ค่อยชัด
มันทำกล้องอะไรยืดๆอย่างนี้วะเนี่ย
แป้งทำไมไม่ซื้อแบบเขียวอ่อนๆฟ้าน้ำเงินโอ้
ไม่มี
เอาจะรู้เหรอว่าพี่ก๊อตจะได้อ่ะ
เอา
ปังตรงไหนเนี่ย
อันนี้อะไรเนี่ย
เหมือนเสื้อถังแปดอ่ะ
เสื้อ
<laughs>
เสื้อกับขอฐานตัวเดียวกัน
ทีเชิ้ต แหมอี
อุ้ยนมโรงเรียน
แหมเป็ดโป
เป็ด เปียดโปมึงเงียบไปเลยนะปั่นจิ้งหรีดเลย มึงปั่นจิ้งหรีดเลย
ดีแล้วกูไม่ซื้อเสื้อประยุทธ์มา
<laughs>
มีประยุทธ์กับประวิตร
เออแต่ก็ถ้าเทียบกับประยุทธ์กูก็เอาเป็ดดีกว่าอี <laughs> ยังมีประโยชน์อีเด้อ
กู กูดิวกับคนขายแล้วบอกว่าให้มาส่งไม่มา เสื้อตั้ง 350
แกแบบนี้เลยได้ไหมเนี่ย
อีชาติดูอีคนมีสาระสุดอีคนตรงโจทย์สุดมึงอีดอก
เฮ้ยแกะ
ถ้าไม่ตรงแล้วมึงกูปั่นร้อยรอบเลยมึง อุ้ยชื่อแฟนด้วยอ่ะ
เหี้ยนม
นะ
อีชาติตัวแรกมึงชอชิงใช่ไหม
ชอชิง
ชอชิงไม่เป้ง นมอีเหี้ยชอชิงตรงไหน
อะ
ชอชิงตรงไหน
เอาเดียว
ชอชิงตรงไหน
เดี๋ยว
อีเหี้ย
ของมีค่าไม่ถึง200แล้วก็ต้องใส่นมฟรีโรงเรียนมาอีกโอ
กูว่า นมโรงเรียนด้วย
มีราคาอยู่ยังไม่ได้เอาราคาออก
้
มันทำน้ำหนักมาหรือเปล่าแบบแกล้งให้มันมีน้ำ
มันเอาออกไม่ได้
เออทำน้ำหนักหรือเปล่าแกะดูให้หมดดู
หนักอะไรอย่างเงี้ย
แสดงน่ะ
ไม่เป้ไม่ได้ใช้จริงๆนะคือแบบ
อีเป้ง
ก็เลยไม่ฟินอ่ะ
อีเป้งมึงใช้อะไรมั่ง
ไหนยังออกมาไม่หมดเลยนั่นน่ะ
เอากูลุ้นด้วยนี่ชอชิงนี่
เห็นแล้วเป้ง
มันเอาออกไม่ได้อ่ะ
เองไม่ต้องเอาออกหรอก
อะไรอ่ะ
มันใหญ่อ่ะ
อีชาติแล้วมึงใส่นมมาทำไมเนี่ย
มาถ่วงน้ำหนักไง
ให้มันหนักเหรอ
ไม่ก็อันนั้นมันไม่ถึงไงนะมันแค่50-60 บาท
อุ้ย
ชาติ
เฮีย
กูได้แล้วกูได้แล้วกูได้ตั้งแต่ก่อนเขา
เฮีย อีเป้งหมอปลากูยังอยู่ไหม
เนี่ยพี่ก๊อตได้พี่ก๊อตไปวางไว้บนหิ้งได้อ่ะ
เออใช่ อุ๊ยอร่อยไหมแม่
แบบ
ของดีเมืองสุรินทร์
ก็เลยบอกพ่อว่าสิแม่คนบอกติดสุขภาพแข็งแรงที่ลูกแข็งแรง ปีใหม่แล้วนะ
เอาไปกับมันยุบ
อร่อยอร่อยกะละแม
นี่นะชาติทำไมไม่กิน
อีเป้ง
พี่เป้งเอานมมากินตอนกล่อง
มึงอัดยาว 21 นาทีเลยเหรอ
พี่เป้งเอานมมากินตอนกล่อง
เดี๋ยวเรากินอันนี้ไหม
แม่เช้า
ท้องจะเสียไหมอ่ะ